วันนี้เข้าสวนไปรดน้ำผักกันนะคะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวช่วยในการบำรุงต้นพืชในสวนนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้พืชแข็งแรงโตไวให้ผลผลิตเยอะค่ะ เก็บผลผลิตสักหน่อยไปทำกับข้าวเย็นนะคะ ต้นบวบที่เราปลูกกำลังให้ผลผลิตสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ออกดอกเยอะเต็มต้นเลยนะคะ นี่คือกาวดักแมลงนะคะ เพื่อช่วยลดปริมาณแมลงที่จะมาทำร้ายต้นพืชของเราค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงปลูกแตงกวาค่ะกำลังให้ผลผลิต เราก็เลยต้องทำค้างให้แตงกวาเลื้อยขึ้นไป เพื่อจัดระเบียบต้นของเขาค่ะ ครูไก่ใช้เชือกฟางทำเป็นแนวให้เขาไต่ขึ้นไปข้างบนนะคะ อีกแปลงหนึ่งจะเป็นแปลงปลูกมะระนะคะ เพิ่งปลูกได้ไม่นาน เพื่อนๆรอติดตามชมผลผลิตนะคะ เข้าสวนเสร็จแล้วเราก็มาเล่นกับเจ้าลูกหมา3ตัวกันค่ะ